สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องอัดไทยนะครับแต่วันนี้ก็ได้นำคลิปเป็นคลิปการห้อยพระให้ถูกโฉลก ตามปีเกิดนะครับการห้อยพระประจำปีเกิดนี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปของคนเกิดปีวอกนะครับหรือปีลิงนะครับสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะครับว่าควรห้อยพระแบบไหนควรห้อยพระยังไงถึงจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานนะครับถึงจะร่ำจะรวยนะครับก็ลองมาฟังดูนะครับ สำหรับช่องอัดไทยนั้นก็พยายามหาข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะมาฝากพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามนะครับจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจนะครับก็จะมีหลายเรื่องราวที่จะนำมาพูดมาคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหรียญไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การห้อยพระไม่ว่าจะทำยังไงให้เป็นมงคลไล่สิ่งอัปมงคลที่ไม่ดีออกจากตัวเรา นะครับ แบบนี้นะครับหลายๆเรื่องนะครับที่จะได้นำมาเล่ามาคุยกันสำหรับพี่ๆเพื่อนคนไหนที่ติดตามนะครับก็กดติดตามไว้ ได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะได้นำมาเล่านำมาพูดมาคุยนะครับ พยายามทำหลายๆอย่างเพื่อจะไม่ให้จำเจอยู่กับที่นะครับสำหรับช่องอัดไทยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำเรื่องเกี่ยวกับการห้อยพระแขวนพระประจำปีเกิดวันเกิดนะครับตำราการห้อยพระให้ถูกโฉลกนะครับห้อยพระตามปีเกิด เพราะเชื่อกันว่าคนที่เกิดในปีไหนนั้นก็จะมีนิสัยและกรรมที่ติดตัวมานะครับการห้อยพระให้ถูกโฉลกจะช่วยเสริมดวงเป็นสิริมงคลสู่ชีวิตอีกทางหนึ่ง แต่มีข้อพิจารณาข้อหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบคือการห้อยพระตามปีเกิดนั้นต้องดูที่นิสัยตัวเองเป็นหลักด้วยนะครับเช่นถ้าเป็นคนใจร้อนก็ต้องเรียกพระที่มีพุทธคุณที่เย็นถ้าเป็นคนใจเย็น จนเกินไปก็ต้องเรียกพระที่กระตุ้นให้ตื่นบ้างนะครับถ้าเป็นคนชอบทางวัดทางวานะครับอยู่แล้วก็หาพระที่มีพุทธคุณด้านวิปัสสนากรรมฐานมาช่วยเสริมนะครับ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับกับการเสนอแนะนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากศาสตร์โบราณที่ถ่ายทอดมานะครับให้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคนที่เกิดปีวอกนะครับหรือปีลิงนะครับที่รู้จักกันดีในนามปีลิงนั่นแหละครับ สำหรับ คนที่เกิดปีวอกนะครับ ธาตุเหล็กนะครับ ชายใดนะครับที่เกิดในปีนี้นะครับจะเป็นผู้มีสติปัญญาความคิดอ่านว่องไวและมักจะมีนิสัยตรงไปตรงมานะครับเชื่อและถือดีตนเอง ในบางครั้งนะครับจนไม่ยอมก้มหัวให้ใครนะครับจึงมักจะก้าวไป ไม่ได้ไกลนะครับหรือมิฉะนั้นนะครับก็มีอันต้องหยุดยั้งไปหลายครั้งเมื่อเล็กจะประสบกับความคับแค้น ทางครอบครัวหรือมิ ฉะนั้นก็จะต้องเป็นบุตรที่เลี้ยงยากปางตายนะครับหรือลำบากยากกายเพราะฐานะไม่สู้ดีนะครับและมักจะเป็นกำพร้าแต่เยาว์วัยนะครับพออายุเหยียบวัยกลางคนหรืออายุเลย48ขึ้นไป จะ พอค่อย ขยับฐานะดีขึ้นนะครับแต่ก็มักจะต้องมีอุปสรรคแห่งหนทางการดำเนินชีวิตเอาเมื่อวัยชราอีกครั้งจึงจะพ้นเคราะห์นะครับ สำหรับท่านหญิงนะครับที่เกิดในปีนี้นะครับหรือปีวอกนี้นะครับ จะเป็นสตรีที่ใจแข็ง และเด็ดเดี่ยวนะครับมีมานะแต่มักจะต้องใช้แรงกายทำมาหาเลี้ยงตนเอง ตั้งแต่เล็กนะครับ พึ่งใครไม่ค่อยได้แม้ญาติพี่น้องก็มีอันต้องแยกย้ายกันไปนะครับถ้าเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาดีก็จะมีชื่อเสียงไปในทางเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นนักการปกครองที่ดี ได้ไม่แพ้ชายนะครับและ จะมีชีวิตของการต่อสู้เยี่ยงผู้ชายคนหนึ่งประเภทที่เรียกว่าปลากัดตีนถีบนะครับถ้าเป็น คนความรู้น้อยก็จะต้องใช้แรงกายไป จนตลอดชีวิตนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีลิงสำหรับท่านหญิงนะครับ ทีนี้ก็มาฟังจุดเด่นนิดนึงนะครับจุดเด่นจุดอ่อนนะครับ พระตามที่เห็นในภาพนั้นสามารถนำมาขึ้นคอนะครับสำหรับคนปีวอกนะครับเป็นภาพถ่ายพระ ที่สามารถนำมาขึ้นคอนำมารัตนาห้อยคอได้นะครับก็ชมภาพไปด้วยนะครับและฟังไปด้วยนะครับ จุดเด่นของคนเกิดปีวอกนะครับเป็น คนเกิดปีวอกเป็นผู้ที่มีไหวพริบนะครับฉลาดหลักแหลมนะครับเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วมีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวนะครับมีความกระตือรือร้นและมีความยืดหยุ่นช่างจดจำนะครับมีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆมีอารมณ์ขันนะครับลูกเล่นแพรวๆนะครับชอบใฝ่หาความสุขแบบง่ายๆมีความใฝ่ฝันอันแรงกล้าที่จะปีนป่ายเพื่อที่จะขึ้นไปสู่จุดที่สูงสุดของชีวิต รักครอบครัวมองโลกในแง่ดีนะครับสำหรับจุดเด่นนะครับของคนที่เกิดปีวอกนะครับ จุดอ่อนนะครับ มักเป็นคนที่ไม่เก็บความลับนะครับยิ่งถ้าเมาจะบอกคนอื่นหมดทุกเรื่องมีสมาธิสั้นนะครับและมีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควรนะครับ ชอบหาวิธีการ ที่จะใช้บันไดให้สั้นกว่าคนอื่นออกจาก ค่อนข้างใจร้อนไม่ชอบการนั่งอยู่กับที่เฉยๆซุกซนไปโน่นมานี่ตลอดเวลานะครับก็นิสัยก็คล้ายๆกับปีเกิดนะครับ ข้อแนะนำนะครับพระเครื่องที่จะนำมาขึ้นคอห้อยคอนะครับพระเครื่องที่ขอแนะนำนั้น ควรแขวนพระปางลีลานะครับหรือพระที่อยู่ซุ้มทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นพระซุ้มกอพระซุ้มขออะไรเนี่ยครับ ที่มีซุ้มนะครับจะถูกโฉลกมากเพราะท่านจะอวยพรให้สงบนิ่งจนเกิดปัญญาและนำไปสู่การมีทรัพย์เกิดโชคลาภได้นะครับสำหรับพระที่นำมาห้อยคอก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็สามารถนำมาขึ้นคอได้ไม่ว่าจะเป็นพระคณาจารย์ไหนนะครับ พระหลวงพ่อไหนพระวัดไหนนะครับถ้าเป็นอย่างที่ในภาพนะครับเป็นพระซุ้มกอหรือพระปางลีลาก็สามารถนำมาห้อยคอนำมาขึ้นคอได้นะครับ ถ้ายังไม่ปลุกเสกก็นำไปปลุกเสกก่อนนะครับ นำไปใส่บาตรเวลาที่เขา บวชนะครับบวชนาคบวชอะไรนะครับนำไปใส่บาตรจะปลุกเสกในอุโบสถนะครับก็นำออกมาห้อยคอขึ้นคอได้นะครับจะเป็นสิริมงคล และจะทำให้เกิดโชคลาภนะครับ ทำให้เกิดโชคลาภมีทรัพย์นะครับ สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะครับ ก็พระอย่างที่ในภาพได้เห็นนะครับ สำหรับท่านชายนะครับ มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านชายนะครับที่เกิดในปีนี้จะเป็นผู้มีสติปัญญาความคิดอ่านว่องไวและมักจะมีนิสัยตรงไปตรงมา เชื่อและถือดีตนเองในบางครั้งจนไม่ยอมก้มหัวให้ใครจึงมักจะก้าวไปในได้ไม่ไกลนะครับหรือมิฉะนั้นก็มีอันต้องหยุดยั้งไปหลายครั้งเมื่อเล็กจะประสบกับความคับแค้นทางครอบครัวหรือมิฉะนั้นก็จะต้องเป็นบุตรที่เลี้ยงยากปางตายหรือลำบากยากไกลเพราะฐานะไม่สู้ดีนะครับและมักจะเป็นกำพร้าแต่เยาว์วัยพออายุเหยียดวัยกลางคนหรืออายุเลย48ขึ้นไปจะพอค่อนข้างขยับฐานะคือดีขึ้นนะครับแต่ก็มักจะต้องมีอุปสรรคแห่งหนทางการดำเนินชีวิตเอาเมื่อวัยชราอีกครั้งจึงจะพ้นเคราะห์นะครับ สำหรับท่านหญิงนั้นก็ที่เกิดในปีนี้จะเป็นสตรีที่ใจแข็งและเด็ดเดี่ยวมีมานะ แต่มักจะต้องใช้แรงกายทำมาหาเลี้ยงตนเองนะครับตั้งแต่เล็กพึ่งใครไม่ค่อยได้แม้แต่ญาติพี่น้องก็มีอันต้องแยกย้ายกันไปนะครับถ้าเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาดีก็มีชื่อเสียงไปในทางเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นนักการปกครองที่ดีได้ไม่แพ้ชายนะครับและจะ มีชีวิตของการต่อสู้เยี่ยงผู้ชายคนหนึ่งประเภทที่เรียกกันว่าปากกัดตีนถีบหรือเป็นคนความรู้น้อยก็จะต้องใช้แรงกายไปจนตลอดชีวิตนะครับสำหรับท่านหญิงนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าจุดเด่นของคนที่เกิดปีวอกนั้น ก็ถือว่ามีจุดเด่นดีพอสมควรนะครับคนเกิดปีวอกเป็นผู้ที่มีไหวพริบ ฉลาดหลักแหลมนะครับเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วมีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวมีความกระตือรือร้นและมีความยืดหยุ่นช่างจดจำมีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆมีอารมณ์ขันลูกเล่นแพรวๆชอบใฝ่หาความรู้แบบง่ายๆมีความใฝ่ฝันอันแรงกล้าที่จะปีนป่ายเพื่อที่จะขึ้นไปสู่จุดที่สูงที่สุดของชีวิตรักครอบครัวมองโลกในแง่ดีนะครับสำหรับคนที่เกิด ในปีวอกนะครับจุดอ่อนก็มักเป็นคนที่ไม่เก็บความลับนะครับก็จำไว้นะครับยิ่งถ้าจะเมา นะก็จะบอกคนอื่นหมดทุกเรื่องนะครับมีสมาธิสั้นนะครับและมีเสน่ห์และมีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควรนะครับชอบหาวิธีการที่จะใช้บันไดให้สั้นกว่าคนอื่นออกจะค่อนข้างใจร้อนไม่ชอบการนั่งอยู่กับที่เฉยๆซุกซนไปโน่นมานี่ตลอดเวลานะครับ ก็พยายามระวังไว้นะครับตั้งสติไว้ จะคิดทำการสิ่งใดก็ให้มีใจเยือกเย็นให้นิ่งๆไว้นะครับพระเครื่องที่ขอแนะนำนั้นก็ควร แขวนพระปางลีลาหรือพระที่อยู่ในซุ้มทุกแบบนะครับจะถูกโฉลกมากเพราะท่านจะอวยพรให้สงบและนิ่งจนเกิดปัญญาและนำไปสู่การมีทรัพย์เกิดโชคลาภได้ในที่สุดนะครับก็ลองดูนะครับลองนำหามาแขวนมาห้อยขึ้นคออาราธนาห้อยคอนะครับคนที่เกิดปีวอกนะครับอย่างที่ภาพในภาพนั่นนะครับ เป็นพระซุ้มกอพระซุ้มขอหรือพระสมเด็จนะครับ หรือพระปางลีลานะครับก็ลองนำมาห้อยนำมาแขวนดูนะครับเพื่อจะมีโชคมีลาภเพื่อจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ คนเราสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ควรจะลบหลู่ ก็ลองดูก็ได้ เชื่อไหมก็ไม่เสียหายนะครับก็ลองนำมาปฏิบัติดูถ้าใคร คิดว่าน่าจะทำได้ก็ลองทำดูนะครับเพื่อชีวิตของเราจะดีขึ้นนะครับ เคสนี้ก็สุดแต่ท่านจะพิจารณานะครับด้วยบุญ ของท่านเองแต่ที่แน่ๆถ้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกวิธี ตรงช่องทางรับรองว่าท่านช่วยทุกคนแน่นะครับ สำหรับคนที่เป็นชาวพุทธนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้นก็คอยติดตามไว้นะครับ รับรองว่ามีอะไรดีๆมาฝากแน่นอนสำหรับช่องอัดไทยนะครับ พยายามทำหลายๆคลิปหลายๆแบบเพื่อจะไม่ให้พี่ๆเพื่อนๆได้จำเจนะครับ ดูหลายๆอย่างนะครับขอบคุณครับที่ติดตามผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม